เอาไงเฮ้ยเฮ้ยคุณทิ้งคุณทิ้งคุณปายอยู่นี่ได้ไง คุณทิ้งคุณทิ้งเขาได้ไง
ไป ผม รถเต็ม
ทำไมไปนั่งกับแฟน
ปอปอเอ้ย
แฟนมึงอะ
ไม่มี
มึงมานั่งอะไรรถคันนี้
มึงไม่เคยดูตัวเองเลยนะตอนนี้เนี่ย มึงนั่งกับกูอยู่เนี่ย
เออทำไมมึงไม่ไปนั่งกับแฟนมึง
ไม่ใช่แฟนแล้วแฟนมึงไปไหน
แฟนใคร
แฟนมึงอะไร
ใคร
พ่อแม่มึงไง
ทุกคน
อ่าขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้
เดี๋ยวทุกคน พูดอะไร ไป ไป ไป
กาแฟกินกาแฟ
เอาเปิดบอกเขาเสียปะ ผมตื่นสายเมื่อเช้าอ่ะ ไป ไป ไป
ไปร้านนั้น
มาแล้วไง
เดี๋ยวไปร้านนู้น
ร้านนู้นร้านนู้น
ไป เปิดอมทำไปไอ้ายดูว่าเครียดไอ้ายบ่
ไม่ไปเอาอะไรกางเกงเหรอ
ไปเอาอะไร ไป ไป